คณะสงฆ์ได้ จัดโครงการ ศีลห้า อันนี้ก็สามารถที่จะช่วย ในการที่จะ ชี้เห็นได้ เพราะในหลักศีลห้ามีอะไรบ้างมันก็มี ข้อมูลที่ ช่วยให้เราป้องกัน ไม่ทำชั่ว ไม่ทำผิดกฎหมาย อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของศีล อันที่สองเป็นเรื่องของสมาธิ ในฐานะที่เราเป็น ประชาชนชาวไทยหรือว่าชาวไหนๆก็ตามถ้าเรามีสมาธิ อยู่ในการกับการสร้างความดีให้เกิดขึ้น ไม่โลภ ไม่หลงไม่โกรธ มีสมาธิอยู่กับเนื้อกับตัวมีสมาธิในการงานที่เราทำการงานที่เราทำสิ่งนี้เป็นประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติพระศาสนา เราก็ มีจิตใจที่มั่นคง เมื่อที่มีจิตใจที่มั่นคงแล้วก็ต้องทำให้เรานั้นสามารถที่จะ ไปตั้งอยู่ในหลักแห่งพรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา สามารถที่จะช่วยแนะนำ ผู้ที่ หลงผิด ด้วยการมีสมาธิเราไม่ไปสนับสนุนให้เขาทำผิดอันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญ หัวข้อที่สามก็คือปัญญา ปัญญานี้เป็นหัวใจสำคัญอีกอันหนึ่ง ในการที่จะวางรากฐานที่สำคัญ ดัง พุทธภาษิตของมหาวิทยาลัยว่าปัญญาโลกัสมิปโชโตปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ปัญญาจะเป็นแสงสว่างในโลกได้เพราะว่าเราต้องตั้งอยู่ในหลัก แห่งความจริงเขาเรียกสาม ความจริงสามอย่างก็คือ ปัญญาที่เกิดจากการฟัง ปัญญาที่เกิดจากการคิด ปัญญาที่เกิดจากการพิจารณาวิเคราะห์ หาเหตุผลกลั่นกรอง ปัญญาที่เกิดจากการฟังเราฟังใครบ้าง ฟังผู้รู้ ฟังผู้เข้าใจ เมื่อฟังผู้รู้ผู้เข้าใจเสร็จแล้วมาอธิบายให้เราฟัง แล้วเราก็ทำ เขาเรียกว่า ตริตรองคิดตามที่ ท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้มาพูดมาวิเคราะห์ให้เราฟังว่าสิ่งนี้ มีประโยชน์ ต่อเราหรือไม่มีประโยชน์ต่อสังคมหรือไม่มีประโยชน์ต่อพระศาสนาหรือไม่มีประโยชน์ต่อประเทศชาติหรือไม่ เสร็จเรียบร้อยเราก็มาสู่แห่ง ศีลสมาธิปัญญาปัญญาที่ฟังเกิดจากการฟัง ปัญญาเกิดจากผ่านภาวนา ภาวนาในหลักธรรมถ้าหากว่าในภาษาที่เราจะต้องใช้ ในด้าน พิเคราะห์พิจารณาอย่าง รอบคอบอย่างแท้จริงเขาเรียกว่า คิดอย่างพินิจพิจารณา ไกล่กรองให้ชัดเจน ด้วยปัญญาที่เรามีอยู่